แบรนด์ Alexis Seoul เข้ารับรางวัล World Class Award สองพันยี่สิบเอ็ด เรียกได้ว่าเป็นแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จมาก ๆ ค่ะสำหรับแบรนด์ Alexis Seoul ภายใต้บริษัท Alexis Wang Thailand จำกัดบริษัทผู้นำเข้า และเจ้าของลิขสิทธิ์ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง และอาหารเสริมคุณภาพจากประเทศเกาหลีใต้นำโดยคุณวิชุดา ชุมมณีกุล กรรมการผู้จัดการบริษัท Alexis Wang Thailand จำกัด คุณจุเรรัตน์จันพุ่ม ผู้บริหารกลุ่มผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร บี เอส Brand Imrom คุณพิราวันปัสยามาศกรรมการผู้จัดการบริษัท G Grand Production จำกัด และคุณโชติกาขวัญทิติ หรือหม่อมลูกปลา ได้รับเกียรติจากทางสมาพันธ์ผู้เชี่ยวชาญด้านความงามมืออาชีพ ประเทศเกาหลีใต้ สำนักงานประจำประเทศไทย ให้เข้ารับรางวัล World Class Award สองพันยี่สิบเอ็ด งานนี้รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปฟังกันเลยค่ะ
ค่ะยุ้ยนะคะ ซี อี โอ บริษัท Alexis Wang Thailand นะคะมีความยินดีนะคะแล้วก็มีความภาคภูมิใจนะที่ พวกเรานะคะชาว Alexis นะได้รับนะคะรางวัลเกียรติยศนะเป็นขวัญและกำลังใจในการทำงานนะของพวกเรานะคะบริษัท Alexis Wang Thailand นะคะที่เป็นบริษัทที่เป็น มีหุ้นส่วนนะคะโรงงานการผลิตนะคะเครื่องสำอางอันดับหนึ่งนะของประเทศเกาหลีใต้หกโรงงานและหนึ่งโรงพยาบาลศัลยกรรมนะคะแล้วก็วันนี้เราได้รางวัล ที่มีความน่าภูมิใจนะถึงสี่รางวัลนะคะก็คือรางวัลเจ้าของแบรนด์ผู้สร้างแรงบันดาลใจยอดเยี่ยมก็คือออนหนี่ยุ้ยนะคะแล้วก็มี
พี่เหมียวค่ะ
ค่ะ
ซี อี โอ พิมพราวอเล็กซิสค่ะ เป็นผู้แทนจำหน่ายเอกสิทธิ์หนึ่งเดียวของไทยสำหรับผลิตภัณฑ์อาหารเสริม
ค่ะ
บี เอส ค่ะ
รางวัลที่วันนี้พี่แบบ
วันนี้ก็ก็เป็นผู้บริหารดีเด่นยอดเยี่ยมในเรื่องของของในการปรับเปลี่ยนบุคลิกลักษณะของคุณคุณหม่อมลูกปลาค่ะ
ค่ะ แบรนด์ ค่ะค่ะ
ได้รางวัล Marketing Strategy ยอดเยี่ยมนะคะ แห่งปีที่แบบว่ามีข่าวหม่อมลูกปลานี่แหละนะคะ
ค่ะ
ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นปลื้มนะคะ เพราะว่าปาหายจากวงการไป เกือบ เกือบสิบปีมั้ง เพราะว่าตั้งแต่ออกมาแล้วก็ออกมาเป็นข่าวแล้วก็ ตัวเองก็จะหลบเข้าไปอยู่ในหุบเขาเลย <laughs> ก็ดีค่ะที่ที่ทุกคนเป็นกำลังใจให้ ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ ปาได้ เอ่อทางผู้ใหญ่อเล็กซิสมอบโอกาสให้ดีๆ ปาจะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ
แรกเริ่มบริษัท Alexis Wang Thailand แล้วก็ Alexis Wang Group นะคะซึ่งมี สำนักงานอยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้นะคะก็คือโรงพยาบาล Image Up International Surgery Hospital นะคะที่คังนำเนี่ยเรามีมีการคุยคุยกันในการทำ ซี เอส อาร์ ของบริษัททุกปีอยู่แล้วนะคะซึ่งซึ่งในปีที่แล้วเราก็ ก็จะทำ ซี เอส อาร์ แล้วก็รู้จักกับพี่หม่อมลูกปลานะคะซึ่งอยู่สระบุรีแล้วก็หายหน้าหายตาไปจากวงการแล้วก็คิดว่าเออถ้าเกิดว่าตอนตอนตอนนี้ตอนตอนที่เราไปเจอพี่หม่อมก็มีความลำบากนะคะแล้วก็ ต้องบอกว่าสตรองมากนะคะแต่เป็นผู้หญิงเก่งแล้วก็เราอยากจะช่วยเหลือตรงนี้เราก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเรามีงานซึ่งเรากำลังจะเปิดตัวแบรนด์สินค้าก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร วี เอส เนี่ยนะคะเรา เราคิดว่าเอ้ย ถ้าเราทำเอ่อทำการตลาดสักตัวหนึ่งเนี่ยเราอยากทำการตลาดที่ที่ทำให้คนทั้งโลกเนี่ยรู้ว่าผลิตภัณฑ์เราดีอย่างไรแล้วเปลี่ยนแปลงจากให้คนคนหนึ่งเนี่ยเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีได้อย่างไรโดยที่เราไม่อยากใช้ดาราที่สวยอยู่แล้วนะเราก็เลยมีไอเดียตรงนี้แล้วก็คิดกับการตลาดก็คือคุณมดแล้วก็คุณบอสเหมียวที่ที่ที่เป็น จริงๆก็คือเป็น distributor ใหญ่ของ B ของ บี เอส ตอนนี้นะคะก็คือเราคุยกันว่าเอ้ย เฮ้ยน่าจะเป็นพี่หม่อมลูกปลาหรือเปล่าเพราะว่าในเมื่อเราเราเคยคุยกับเขาอยู่แล้วก็เขาก็อยากจะทำงานด้วยมันก็เป็นอะไรที่มันประจวบเหมาะกันนะคะเราก็เลย
ใช่ค่ะ
ไปหาพี่หม่อมนะคะแล้วก็เลยคิดว่าวันนั้นนะคะวันนั้นเมื่อตอนนั้นเนี่ย พี่หม่อมน้ำหนักเท่าไหร่เยอะ
เกือบแปดสิบค่ะ
เออแล้วตอนแล้วตอนนี้การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากทานผลิตภัณฑ์ด้วยด้วยเป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติเนี่ยและเป็นผลิตภัณฑ์ระดับโลกที่ติดติดอันดับโลกด้วยนะคะมันทำให้พี่หม่อมลงไปแบบนี้เราก็คิดว่าเฮ้ยมันมันตอบโจทย์ของของ ลูกค้าด้วยที่เอ่อต้องได้รับผลจริงผลลัพธ์จริงๆจากผลิตภัณฑ์แล้วก็พวกเราก็มีความภาคภูมิใจแล้วก็ดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พี่หม่อมลูกปลาเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นมีรายได้แล้วก็มีคนรู้จักนะแล้วพูดถึงมากขึ้นแล้วก็การเปลี่ยนแปลงที่ที่เห็นได้ด้วยตา
ใช่ค่ะ ชัดเจน ใช่ค่ะ
อย่างชัดเจนเนี่ยมันทำให้เอ่อ
ชัดเจนมากค่ะ
เราประสบความสำเร็จมากนะว่าเราเราไม่ต้องใช้ดาราอีกแล้วเราใช้เนี่ยพวกเรากันเองเนี่ยแหละนะคะเอ่อจากผลใช่ผลลัพธ์ผู้ใช้จริงอันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งเริ่มแรกมาจากเอ่อการทำ
จากผลลัพธ์ที่ทำจริง ๆใช่ค่ะ
ซี เอส อาร์ บริษัทแล้วก็เอ่อเรื่องดีๆมาเข้ามาทั้งหมดเลยค่ะ
ก็อยากจะฝากนะคะตัวเนี้ยเราจริงๆอ่ะมดทำแบรนด์การตลาดมาเยอะ
เออมันเป็นยังไง
แต่ทีนี้ตัวเนี้ยมดอยากจะบอกว่ามดตอบโจทย์เพราะมดกระโดดลงมาเล่นเองด้วย แล้วก็ได้รับโอกาสจากบอสเมียบอสยูบอสเอแล้วก็ได้รับเกียรติจากหม่อมลูกปลาที่มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้
อืม
อยากจะบอกว่าถ้าใครนะอยากจะมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราเราอ่ะไม่ได้ขายฝัน แต่เราคิดว่าเราจะสร้างให้ทุกคนเนี่ยเติบโตไปกับเราจริง ๆ แล้วก็กระแสตอบรับตอนนี้ดีมาก
อืม
ดีมากค่ะ
ก็ขอ ให้ทุกคนที่อยากดูแลตัวเองเนาะเอ่อมีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้น
คือคือมันเป็น
แล้วก็อยากสร้างแรงบันดาลใจให้คนรอบข้างมาอยู่กับครอบครัวของเรา
ใช่ใช่ ใช่ใช่คน คนที่มีน้ำหนักตัว
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เยอะหรือคนที่แบบเนาะแบบว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงได้
คือใช่
อืม
จริงเพราะตัวนี้ไม่ใช่ยาเปลี่ยนแปลงได้จริงเห็นผลลัพธ์เห็นแล้ว
ใช่ค่ะ
ทุกๆทุกๆคนในประเทศไทยเห็นแล้วว่าเอ่อตัวอย่างก็คือหม่อมลูกปลาที่หม่อมลูกปลาเปลี่ยนแล้วนะคะ คุณก็เปลี่ยนได้แล้วสร้างรายได้ไปกับการเปลี่ยนแปลงของเราเองนี่มันดีกว่า มันยั่งยืน มันยั่งยืนนะคะยุ้ยพูดอย่างนี้
ต้องค่ะ ลูกเล่นของอาหารเสริมนี้ชัดเจนนะคะ ไม่จำเป็นต้องคนที่มีรูปร่างอ้วนนะคะ
ค่ะ
เพราะว่านี้คือพี่เหมียวชัดเจนว่าคนที่มีรูปร่างดีอยู่แล้วนะคะ
เออ
คุณสามารถดูแลได้ดีเลยค่ะ เพราะว่าในเรื่องของระบบเลือดระบบฮอร์โมนเหมือนส่วนตัวนะคะพี่เหมียวเป็นคนที่รูปร่างผอมอยู่แล้ว แต่ทานตัวนี้การันตีว่าผิวพรรณรูปร่างหน้าตาคือยิ่งยิ่งผ่องนะคะ แล้วก็ดีกับระบบเลือด เมื่อระบบเลือดลมฮอร์โมนผู้หญิงดีอะค่ะ ทุกอย่างดีไปหมดสำหรับผู้หญิงนะคะ เพราะฉะนั้นพี่เหมียวมั่นใจในเรื่องของผลิตภัณฑ์อาหารเสริม บี เอส มากค่ะ